ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วเมื่อก่อนเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกแต่ละครั้งมักจะมีสื่อใหญ่ๆดังๆมากมายออกมาทำนายผลล่วงหน้าถึงตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายรวมถึงตัวเต็งอันดับแต่ละทีมทั้งหมดในคลิปนี้นั้นก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ โดยได้ยกเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Governance Sport สื่อชื่อดังที่มักจะออกมาทำนายและจัดอันดับตัวเต็งของหลากหลายกีฬาอยู่เป็นประจำซึ่งเจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้จะคำนวณจากความเป็นไปได้ทั้งหมดของแต่ละทีมด้วยศักยภาพทุกอย่างที่มีอยู่ในปัจจุบันและนี่ก็คือผลลัพธ์ของทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ออกมาดังนี้ เริ่มที่อันดับ 20 ทีมตกชั้นทีมแรกหนึ่งในน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็คือม้าขาวอิปสวิชทาวน์ได้ไป 18 คะแนน อันดับ 19 หรือว่ารองบ๊วยก็คือหมาป่าวูฟแฮมตันได้ไป 29 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนจบอันดับที่ 14 อันดับ 18 ทีมตกชั้นอีกทีมก็คือเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ไป 32 คะแนนโดยปีก่อนจบอันดับ 17 มาต่อกันยังอันดับ 17 จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่กลับขึ้นมาในฐานะแชมป์ลีกรองเมื่อฤดูกาลก่อนเก็บได้ 34 คะแนน อันดับ 16 นักบุญเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งในทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งได้ไป 35 คะแนนแล้วก็ทีมที่จะจบอันดับ 15 ก็คือนกนางนวลไบรตันจะเก็บได้ 35 คะแนนโดยปีก่อนจบอันดับ 11 อันดับ 14 เจ้าสัวน้อยฟูแลมจะเก็บได้ 42 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนจบอันดับที่ 13 จัดว่าใกล้เคียงกัน อันดับ 15 ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเก็บได้ 42 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนจบอันดับ 15 มายังที่อันดับ 12 กันบ้างก็คือเทพีแดงดำบอร์นมัธจะเก็บได้ 46 คะแนนโดยปีก่อนก็จบอันดับ 12 เช่นกันอันดับ 11 ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซจะเก็บได้ 47 คะแนนโดยปีก่อนจบอันดับ 10 แล้วก็เดินทางมาถึงโซนบนท็อป 10 กันบ้างโดยอันดับ 10 ก็คือผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดจะเก็บได้ 57 คะแนนโดยปีก่อนจบอันดับ 16 อันดับ 9 สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะเก็บได้ 57 คะแนนเช่นกันโดยปีที่แล้วจบอันดับ 7 มายังทีมที่จะจบอันดับ 8 ได้แก่ขุนค้อนเวสต์แฮมจะเก็บได้ 57 คะแนนเท่ากันโดยฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 9 อันดับ 7 ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเก็บได้ 63 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนจบอันดับ 5 สำหรับทีมที่จะจบอันดับ 6 ก็คือสิงห์พยองแอสตันวิลล่าจะเก็บได้ 65 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างยอดเยี่ยมจบอันดับ 4 คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างงดงามด้านทีมที่จะคว้าอันดับ 5 ก็คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเก็บได้ 67 คะแนนโดยที่ฤดูกาลก่อนจบอันดับ 6 มาเข้าสู่ท็อป 4 หรือ 4 อันดับแรกกันบ้างเริ่มกันที่ที่ 4 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บได้ 71 คะแนนโดยฤดูกาลก่อนคว้าอันดับ 8 อันดับ 3 หงแดงลิเวอร์พูลจะเก็บได้ 80 คะแนนเท่ากับฤดูกาลก่อนที่จบเท่ากันส่วนรองแชมป์ก็ยังเป็นทีมเดิมได้แก่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเก็บได้ 86 คะแนน และท้ายสุดทีมที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลใหม่ก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บได้ 94 คะแนนและจะเป็นการป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งและเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัยติดต่อกัน ก็จบไปแล้วสำหรับการทำนายผลทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Ghost Winner Sport แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการทายผลแบบนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลย